พี่เจี๊ยบก็เคยขโมยฟิล์มไม่ใช่เหรอ ตังค์ไม่จ่ายเธอไม่ยอมไปปิดกล้องให้เขาอะ
ทำไมถึง
เผลอแป๊บนึงเธอเข้าในรถเขาเอาฟิล์มขึ้นรถกลับบ้าน
ต้องเอาเงินมาให้เขาเพื่อเอาฟิล์ม
แต่เราก็ไม่ทำอีกแล้วเดี๋ยวนี้ ครั้งเดียวในชีวิต
สมมติพรุ่งนี้จะถ่ายเนี่ยก็จะมีมอเตอร์ไซค์ขับมาหาที่บ้าน แล้วก็มีใบนัดมาให้เซ็นรับรองว่าคุณรับรู้นะ ถ้าพรุ่งนี้คุณไม่ไปนี่มีหลักฐาน
มีหลักฐานแล้วว่าควรได้ส่งแผนที่แล้ว
บางทีไม่มีแผนที่เขาก็จะนัดแบบพี่พรุ่งนี้เจอกันแปดโมงเช้าอนุสาวรีย์ย่าโม
ก่อนจะถึงบ้านมันมีป้ายกระดาษก่อนแล้วก็มีลูกศร
มีแผ่นรีเฟก
บางทีก็ reflect บางทีก็ reflect บางทีก็กระดาษ ถ้าลมพัดไปใบหายไป
แล้วบางทีพัดผิดลูกศรหมุนไปอีกทาง
ทำไมผมไม่ทันพี่จิ๊กพูดพูดไม่ทัน
หมีหมีพูดเลยน้องหมี
หมี
คือแผ่น reflect เนี่ยบางทีเราไปทำหลังคาบ้านพี่จิ๊กว่างั้น
เดี๋ยวคนทั้งบ้านไม่เข้าใจ reflect คืออะไร
reflect คือแผ่นสังกะสี
ไว้สะท้อนแสงแดด
สะท้อนแสงแดด
เอาไว้ทำอะไร
ไว้ทำอะไร
หน้าสว่างขึ้น
ส่องหน้าเรา
ให้นักแสดงสว่างขึ้น
เดี๋ยวนี้เขามีไอ้ตัวเบลตัวอะไรใช่ไหมที่แบบ
แบบแผ่นโฟม
ได้ได้
แล้วเขาตั้งไว้ตามถนน
ตามมุมต่างๆ ให้เลี้ยวนี่เลี้ยวนู่น
แล้วเป็นยังไงพี่
ปิวหายคนเอาไปทำ
หมายความว่าเราก็หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
หลังคาบ้านแล้วว่าแผนที่ที่ให้ตามมาตรงนี้
เพราะแผ่น reflect เนี่ยเขาจะใช้เฉพาะในกองถ่ายคนในกองถ่ายจะรู้ว่าอันนี้เป็นของของพวกถ่ายหนัง
ของกองถ่าย
เลี้ยวเข้าไปเลย
อ๋อโดนขโมยเหรอพี่
ขโมยไปทำหลังคงหลังคา
แล้ว
ไอ้เรื่องขโมยมีอีกนะ พี่เจี๊ยบก็เคยขโมยฟิล์มไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอ
โอ้ตังค์ไม่จ่าย
อ๋อทำไมอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อ
ตังค์ไม่จ่ายเธอไม่ยอมไปปิดกล้องให้เขาอ่ะ
ทำไมถึง
เผลอแป๊บนึงเธอเข้าในรถเขาเอาฟิล์มขึ้นรถกลับบ้าน
ที่ถ่ายไว้แล้วอะนะ
ถ่ายแล้วอ่ะ
โอ้โห
ถ่ายก็เอาไปด้วยไง
อย่าพูดอย่างนั้นไอ้น้องหมี
หมี ผมว่าวันนี้นะห้าคนเนี่ยเผาพี่จิ๊กคนเดียวดีกว่าเลยเรื่องกันเยอะ
อ๋อเหรอเมื่อก่อนเขาไม่ยอมจ่ายเงินที่ขโมยฟิล์มเลยเหรอ
มันอันนี้อันนี้สมัยก่อนนะ แต่เราก็ไม่ทำอีกแล้วเดี๋ยวนี้ ครั้งเดียวในชีวิต
สมัยสมัยนี้ขโมยลำบากมาอยู่ในฮาร์ดดิสก์
เพราะว่าเราถ่ายทำมาทั้งวันทั้งปีใช่ไหมอยู่ดีไม่ให้เงินเราก็ขโมยฟิล์มซะเลย
พอขโมยฟิล์มปุ๊บหนังหนังก็ฉายไม่ได้
หนังฉายไม่ได้ต้องเอาเงินมาให้เขาเพื่อเอาฟิล์ม
เพื่อถ่ายเอาฟิล์มกลับ
ผมจำได้นะผมจำได้ เราเคยไปโชว์ตัวกันที่วัดเขากระจิวที่เพชรบุรี
เขาก็
เขากระจิว ขึ้นไปร้องเพลงคนละเพลงเสร็จแล้วพอร้องเสร็จ คนจ่ายตังค์หนีหมดเลยแล้วคนจ่ายตังค์เป็นพระด้วย แต่ พระก็พระ
ทวง
เข้าไปตามที่กุฏิเลยไปไปเคาะประตู ผมผมไม่กล้า
ทำงานแล้วต้องได้ตังค์ทำไมทำงานแล้วต้องได้ตังค์
ใช่แต่คุณหมีไม่ได้
ไม่ได้ผมไม่กล้า
โอ้แต่คุณไปบุกเลยเหรอ
เอาคนเดียวด้วย
พระพระพระออกมา พี่เรียกพระ
เดี๋ยวพี่พี่ทิกแล้วพี่ก็เอาแต่ของพี่มาคนเดียว
ไม่เอาให้
ไม่ขอให้เพื่อน
ก็ขอให้เพื่อนด้วยพระบอกมีแค่นี้ก็มันจะมีแค่นั้น
แล้วคุณไม่แชร์เหรอแต่มีแค่นี้คุณไม่แชร์
เขากลับกันหมดเขาอายเขากลับกันหมดเขาหนีกลับหมดเราก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเหลือคนเดียวก็ต้องจำจอยอ่ะจำจอย
แล้วพระให้มา แล้วว่าให้มาเป็นท่อนพระป่าเลยเอาจริงเด็ดเอาเองแล้วกัน